ใครสามารถท่องนะโมตัสสะได้บ้างพูดตามนะทุกคนนะนะโม
นะโม
นะมี
นะมี
อามี
อามี
กาฟื
กาฟื
เดซิโตเดดีกาโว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 
คำเตือน
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ขวบขึ้นไป
ไป
อาจมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมสำหรับคนโลกสวย
สวยมาก
โปรดใช้จักรยานในการรับชม
วิจารณญาณและอย่าลืมกด Subscribe ด้วย
ทางไหนคะ
ทางนี้ทางนี้
คนไหนอยากถือไมค์ เอาทุกคนเลยเหรอคะหนูขอถือไมค์ใช่ไหมคะได้เลยนี่เลยใครพูดก็ได้ยินทั้งหมดโอเคค่ะแล้วพาคุณอาขึ้นเลยแล้วจะเป็นคนไหนพูดให้คุณอาฟังคะคนนี้ใช่ไหมคะหนูพูดเป็นใช่ไหมคะ
คัดถอดเลยหนูพูดไม่เป็น
หนูพูดไม่เป็นนะโถจบเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล พูดตามคุณอาฮัลโหล
ฮัลโหล
ผู้ใดน่ะ
ผู้ใดด่ะ
เอาอย่างนี้ไหนทุกคนมาบอกคุณอาก่อนว่าที่นี่คือหมู่บ้านอะไรคะ
หมู่บ้านดอยปุยค่ะ
หมู่บ้านดอยปุยคือหมู่บ้านชนเผ่าอะไรคะ
มงค่ะพี่คะ
ค่ะลูก
มาจากที่ไหนเหรอ
พี่มาจากกรุงเทพค่ะ
พี่คะพี่อยากซื้ออะไรพี่ต้องซื้อนะคะ
อยากซื้ออะไรต้องซื้อและหนูอยากให้คุณอาซื้ออะไรบ้างคะ
แล้วแต่เลยค่ะ
โอ้ยแล้วแต่เลยเหรอ
มีสร้อยคอ
มีสร้อยคอมีต้มหู
มีหมวก
มีหมวกก็มี3 ดอก 20คนละดอกพี่เอกเอาไหมรู้นะเล็งตรงนู้นนะถ้ายิงโดนนะคนละพันไหมโอ้โหตกใจเลยพี่เอกโอ้ยเยี่ยมเงินกะเอารวยเลยเหรอ พ่อกูเนี่ยไม่อยากจะคุย ผ่านสนามรบมาแล้ว
รบเหรอครับ
เดินผ่าน นี่ ดูด้วยดูด้วย นี่เป็นไงเรื่องปืนไม่อยากจะคุยนะจริงๆรอก่อนค่ะรอก่อน ดูพี่เอกดู เดี่ยวไกลโอ้โหพี่เอกอยู่ไป บับเลย
ปั๊บเลยยิง
เด็กๆนับก่อนหนูมีชื่ออะไรกันบ้างคะเริ่มจากที่คนนี้หนูชื่ออะไรคะ
ชื่ออ้อแอค่ะ
อ้อแอและคนนี้คะ
หนูชื่อต้นข้าวค่ะ
และคนนี้ค่ะ
หนูชื่อข้าวปั้นค่ะ
และคนนี้ล่ะคะ
ชื่อดอกไม้ค่ะอยู่ชั้นป.2
ดอกไม้ค่ะอยู่ชั้นป.2
อ๋ออยู่ที่ทำไมในชั้นป.2 ค่ะแล้วคนนี้ล่ะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อเกาหลี
และหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อมิ้นค่ะ
น้องมิ้นและหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องแก้ม
น้องแก้มแล้วหนูล่ะคะ น้องไหนส่วนหนูชื่อน้องโอมค่ะมาจากหมู่บ้านมง อ่ะคนไหนจะพูดคะขอคนเดียวเลยคนไหนจะพูดถ้าคนไหนพูดคุณอาให้100
คนนี้ค่ะ แม่จ๋าพี่พูด อันนี้จะเป็นพลอยพม่า
ค่ะฝั่งนี้ใช่ไหมคะเป็นพลอยพ่ม่าแล้วมันมีอะไรบ้างคะอ๋อมีหยกมีพลอย
ใช จะพูดเลย ตรงนี้ก็จะเป็น
ตรงนี้ก็มีของอีกนี่ค่ะ
มีไวสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ
ตอนนี้
ชิมให้ฟรีค่ะ
ชิมฟรี1 ขวดเลยได้ไหมครับ
ที่รักไหนพูด wine strawberry ให้อาฟังหน่อย
เร็วพูดก่อน
ไวสตรอเบอรี่
no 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 เอาคนนี้คนเดียวมองกล้องค่ะมองกล้องนะคะ Why strawberry
ไวสตรอเบอรี่
ไป
เป็นเหล้าทางม้าลาย
เล่าทางม้าลายก็มามีเล่าสะพานลอยไหมครับท่านทีไม่มีเหรอฮะ ขอยแก้ว
นี่ค่ะเดี๋ยวเมานะคะ
เฮ้ยไม่เห็นเมาเลยใครเมาอ่ะยังไม่ตรงใช่ไหม
เนี่ย เสียงพี่เปลี่ยนไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
คนไหนชื่อดอกไม้คะ เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่นะคะน้องแก้มเวลาโตขึ้นไปเวลาเพื่อนสนิทเรียกกันก็เรียกอีแก้มหนูชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเกาหลี
เกาหลีอันนี้ก็เป็นอีแก้มอีเกาหลี นี่ฉายเดี่ยวเลยคนนี้เลยคนนี้เลยอีแก้มอีเกาหลีอันนี้ก็เป็นอีดอกไม้ อายอายด้วยอายด้วยอาย เดินทางต่อเลยค่ะเดินทางต่อเลยค่ะเออสนุกว่ะเทปเนี้ยตอนนี้เรากำลังจะไปที่ไหนคะ
สวนดอกไม้ค่ะ
สวนดอกไม้เหรอคะในสวนดอกไม้มีอะไรบ้างคะ
มีดอกไม้แล้วก็ดอกฝิ่นด้วยค่ะ
อ๋อดอกไม้ค่ะ เรามีดอกฝิ่นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วต้องเสียค่าเข้าไหมคะ
เสีย
คนละเท่าไหร่คะ
10 บาท
งั้นพาคุณอาและเพื่อนๆคุณอาไปดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ไปทางไหนคะ
ทางนี้
Let's go มาอธิบายให้ฟังก่อนฝั่งนี้
ฝิ่นอันนี้ก็จะเป็นนายคนสมัยก่อนคือนิยมคนโดยปุยนิยมปลูกฝิ่นค่ะ
ค่ะ ทำไมคะ
เขาจะมาสูบเอามา
อ๋อ
ทำหลายอย่างพอได้หลวงและราชการร.9ได้เสด็จมาดูว่าเป็นแบบยาเสพติดอะไรพวกนี้ค่ะก็เลยไม่ให้ปลูก
ค่ะ ค่ะ ไม่ให้ปลูกเลยเพราะว่ามันจะมา
ก็เลยห้ามมาปลูกดอกมา
ทำลายสุขภาพทำลายร่างกายด้วยกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็เลย
ทำลายสุขภาพร่างกาย
ห้ามปลูกดอกไม้เมืองหนาวปลูกลิ้นจี่ปลูกส้มพวกนี้ค่ะ
อือ ดีกว่าแล้วก็เอาไปขายได้เป็นเงินด้วยถูกไหมคะเพราะที่มันพอมาสกัดออกมาแล้วมันก็เป็นยาเสพติด
ดีกว่า ใช่ค่ะ เสพติด
ยาเสพติด
ค่ะพี่พูดเสร็จติดไม่โอเคเลย
ค่ะ
ก็พม่า
อ่ะ
ต้องพูดว่าอะไรคะ
เสียบติดอ่ะ
ต้องพูดเสพติดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะอ่ะแล้วเราจะไปไหนกันต่อคะหลังจากนี้
พาไปร้านกาแฟ
โอเคร้านแกฟากาแฟ ทางไหนคะ
เส้นทางนี้เลยค่ะ
มาเลยค่ะมาเลยพาคุณอาไปเร็วไป และนี่คือบ้านตัวอย่างนะครับในโครงการ Lands and Go ตอนนี้เราอยู่ที่บนภูเขาแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เชียงราย
และนี่คือบ้านตัวอย่าง ถ้าใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ อากาศดีๆแบบนี้มาที่ดอยปุยครับ
ค่ะ
เรามีบ้านตัวอย่างให้ดูครับเรียนเชิญฮะ
เดี๋ยวเชิญเข้ามาชมดูได้เลย
ครับผม และนี่คือบ้านตัวอย่างครับของโครงการ Land and Go ครับผม
บ้านตัวอย่างนะคะก็จะเป็นบ้านที่แบบคนม้งสมัยก่อนอยู่ค่ะ
อ๋อคนม้งสมัยก่อนอยู่
ค่ะสมัยก่อนคนม้งก็จะนับถือศาสนาผีคนม้งก็เดี๋ยวนี้ก็จะกลับมานับถือศาสนาพุทธคริสต์อิสลามแล้ว
แล้วหนูนับถือศาสนาอะไรคะ
พุทธค่ะ
เป็นพุทธแสดงว่านะโมได้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ได้ไหมโอ้ทุกคนมานี่ตามมานี่มาใครสามารถท่องนะโมตัสสะได้บ้างพูดตามนะทุกคนนะนะโม
นะโม
นะมี
นะมี
อามี
อามี
กาฟื
กาเฟ
เบซิโตเตดีกาโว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  อันนี้คือเมล็ดกาแฟเหรอคะ
ค่ะ
สามารถกินได้ไหม
ได้
แล้วรสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
อร่อยค่ะ
งั้นคุณอาขอลอง1 เม็ดได้ไหมคะ
ได้
ไหนครับป้อนหน่อยได้ไหม
อร่อยไหมคะ
ไม่หวานนะโอเคนะเฮ้ยดีอ่ะเฮ้ยอันนี้ดีนะครับเป็นเมล็ดกาแฟสดนะครับเนี่ยเป็นเมล็ดกาแฟสดโอเคเลยนะ
รสดีเป็นเครื่องปรุง
รสดีเป็นเครื่องปรุง รสของคุณต้องดีค่ะ
รสของคุณต้องดีค่ะ